จังหวัดหนองบัวลำภู ดินแดนที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของธรรมชาติและวัฒนธรรม ตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ด้วยพื้นที่กว่า 2.4 ล้านไร่ ที่นี่มีพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยการเกษตรเป็นหลักจังหวัดหนองบัวลำภู ดินแดนแห่งเกษตรกรรมที่อุดมสมบูรณ์ มีพื้นที่ทั้งหมด 2.4 ล้านไร่ โดยกว่า 69.94% หรือ 1,686,938 ไร่ ถูกใช้เป็นพื้นที่เกษตรกรรม ทำให้ที่นี่เป็นหนึ่งในแหล่งผลิตอาหารสำคัญของประเทศพื้นที่เพาะปลูกในจังหวัดแบ่งออกเป็นหลากหลายประเภท ได้แก่ นาข้าว 176,744 ไร่ ข้าวหอมมะลิคุณภาพสูง พืชไร่ 281,879 ไร่ เช่น อ้อย มันสำปะหลัง ข้าวโพด พืชผัก 9,033 ไร่ ไม้ผล ไม้ยืนต้น 172,175 ไร่ สวนผัก ไม้ดอกไม้ประดับ 5,806 ไร่ พื้นที่ใช้ประโยชน์ทางการเกษตรอื่น 150,334 ไร่ โดยมีสหกรณ์การเกษตรเมืองหนองบัวลำภูจำกัด เป็นตัวขับเคลื่อนในภาคการเกษตร สหกรณ์การเกษตรเมืองหนองบัวลำภูจำกัด ตั้งอยู่เลขที่ 190 หมู่ 10 ตำบลลำภู อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู ก่อตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนเกษตรกรให้มีแหล่งเงินทุน ราคาผลผลิตที่เป็นธรรม และช่วยให้สมาชิกมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ด้วยจำนวนสมาชิกกว่า 7,371 ราย และทุนดำเนินงานกว่า 237 ล้านบาท การบริหารงานของสหกรณ์การเกษตรเมืองหนองบัวลำภูจำกัด โดยคณะกรรมการ 15 คน ซึ่งเป็นผู้กำหนดนโยบายและแนวทางการบริหารงานของสหกรณ์มุ่งเน้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่สมาชิก โดยมีการส่งเสริมอาชีพ สร้างความเข้มแข็งให้ชุมชน และดำเนินธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพและโปร่งใส วิสัยทัศน์ของสหกรณ์การเกษตรเมืองหนองบัวลำภูจำกัด สหกรณ์เข้มแข็ง มีสมรรถนะสูง ก้าวไกลไปด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับสมาชิกและชุมชน สู่ความมั่งคั่งและยั่งยืน ด้วยวิสัยทัศน์ที่มุ่งสู่การเป็นสหกรณ์ที่เข้มแข็ง ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิก สหกรณ์จึงมุ่งเน้น 3 พันธกิจหลัก ได้แก่ 1. การบริหารจัดการที่มีเสถียรภาพ 2. การใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ 3. การพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิก
ธุรกิจของสหกรณ์ ธุรกิจสินเชื่อ เพราะเงินทุนเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาเกษตรกรรม สหกรณ์การเกษตรเมืองหนองบัวลำภูจำกัด จึงมุ่งมั่นสนับสนุนสมาชิกให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนที่มั่นคงปลอดภัยและเป็นธรรม ผ่านธุรกิจสินเชื่อของสหกรณ์ธุรกิจสินเชื่อของสหกรณ์มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือสมาชิกเกษตรกร ด้วยเงินกู้ที่มีดอกเบี้ยต่ำ เงื่อนไขผ่อนปรนและกระบวนการที่โปร่งใส เพื่อให้สมาชิกสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อเพื่อการผลิตทางการเกษตร สำหรับซื้อเมล็ดพันธุ์ ปุ๋ยยาปราบศัตรูพืช และดีไว้การเกษตรสินเชื่อเพื่อการลงทุนสำหรับขยายฟาร์ม ปรับปรุงที่ดิน หรือซื้อเครื่องจักรกลทางการเกษตรสินเชื่อฉุกเฉิน เพื่อช่วยเหลือสมาชิกในยามจำเป็นและเร่งด่วน ธุรกิจปั๊มน้ำมันบางจาก พลังงานคือหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและการเกษตรก็ต้องการพลังงานที่มั่นคง สหกรณ์การเกษตรเมืองหนองบัวลำภูจำกัด จึงให้บริการธุรกิจปั๊มน้ำมันบางจาก เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของสมาชิกเกษตรกรและประชาชนทั่วไป ด้วยน้ำมันคุณภาพมาตรฐานระดับประเทศ ในราคายุติธรรม ปั๊มน้ำมันสหกรณ์ตั้งอยู่เลขที่ 342 บ้านหัวนา ตำบลหัวนา อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู ถนนหนองบัวสร้างเสี่ยนออยู่ระหว่างบ้านหัวนา บ้านลาด เนื้อที่ประมาณ 4 ไร่ ปั๊มน้ำมันบางจากของสหกรณ์ให้บริการน้ำมันหลากหลายประเภท รองรับทุกความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันดีเซลธรรมดาสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลทั่วไป ทั้งรถบรรทุก รถไถ เครื่องจักรกลการเกษตร และยานพาหนะอื่น ๆ น้ำมันแก๊สโซฮอล์ 91 สำหรับรถยนต์และรถจักรยานยนต์ทั่วไป ให้ประสิทธิภาพสูง ประหยัดเชื้อเพลิง เราเลือกใช้น้ำมันคุณภาพจากบางจากที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน และมีส่วนผสมของพลังงานชีวภาพที่ช่วยลดมลภาวะ รักษาสิ่งแวดล้อม พร้อมกับราคาที่เป็นธรรม ธุรกิจผลิตน้ำดื่ม น้ำคือแหล่งพลังงานสำคัญของชีวิต น้ำที่ดีไม่เพียงช่วยดับกระหาย แต่ยังช่วยให้ร่างกายสดชื่น และมีสุขภาพที่ดีสหกรณ์การเกษตรเมืองหนองบัวลำภูจำกัด เล็งเห็นถึงความสำคัญของน้ำดื่มที่สะอาดปลอดภัยและได้มาตรฐาน เราจึงดำเนินธุรกิจผลิตน้ำดื่ม ภายใต้กระบวนการผลิตที่ทันสมัย เพื่อให้สมาชิกและประชาชนทั่วไป ได้บริโภคน้ำที่มีคุณภาพดีที่สุดโรงงานผลิตน้ำดื่มของสหกรณ์ได้รับการออกแบบให้เป็นระบบปิด ควบคุมทุกขั้นตอนอย่างเคร่งครัด ตั้งแต่การกรองไปจนถึงการบรรจุขวด เราใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยได้แก่ ระบบกรอง RO ช่วยขจัดสิ่งปนเปื้อนและสารละลายที่ไม่พึงประสงค์ระบบฆ่าเชื้อด้วยแสง UV ทำลายเชื้อโรคและแบคทีเรีย โดยไม่ทิ้งสารตกค้างระบบโอโซน เพิ่มความมั่นใจว่าน้ำสะอาดปลอดภัย และคงคุณภาพยาวนานทุกกระบวนการผลิตได้รับมาตรฐานความสะอาด ปลอดภัย และผ่านการตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้มั่นใจว่าน้ำดื่มของสหกรณ์ใสสะอาดทุกหยด ปลอดภัยทุกขวด เรามีน้ำดื่มหลากหลายขนาดให้เลือก ตั้งแต่ขวดเล็กพกพาสะดวก ไปจนถึงถังใหญ่สำหรับครัวเรือนและหน่วยงานต่างๆ ในราคาย่อมเยาขวด 350 มิลลิลิตร พกพาง่าย ดื่มสะดวกขวด 600 มิลลิลิตร ขนาดมาตรฐาน เหมาะสำหรับทุกกิจกรรมขวด 1.5 ลิตร สำหรับการเดินทางและใช้งานในครอบครัวถังน้ำขนาด 20 ลิตร งานร้านค้าและครัวเรือนเรา ธุรกิจรับซื้อข้าวเปลือกและจัดหาสินค้ามาจำหน่าย ข้าว คือหัวใจของเกษตรกรไทย และเป็นผลผลิตที่สะท้อนถึงความขยัน อดทน และภูมิปัญญาของชาวนา สหกรณ์การเกษตรเมืองหนองบัวลำภู จำกัด เข้าใจถึงความสำคัญของข้าว และต้องการให้สมาชิกเกษตรกรได้รับผลตอบแทนที่เป็นธรรม จึงดำเนินธุรกิจ รับซื้อข้าวเปลือกจากสมาชิกโดยตรง ในราคายุติธรรมและโปร่งใส ทุกขั้นตอนการรับซื้อข้าวเปลือกของสหกรณ์ดำเนินไปด้วยความเป็นธรรม โดยใช้เครื่องชั่งมาตรฐาน ตรวจสอบคุณภาพข้าวอย่างละเอียด เพื่อให้สมาชิกได้รับราคาที่ดีที่สุด และมั่นใจได้ว่าผลผลิตของพวกเขาจะถูกนำไปต่อยอดสู่ตลาดอย่างคุ้มค่า เมื่อเกษตรกรมีที่ขายข้าวที่เชื่อถือได้ พวกเขาก็มีความมั่นคงทางรายได้ สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิต และเดินหน้าทำเกษตรกรรมได้อย่างยั่งยืน สินค้าของสหกรณ์ได้แก่ ปุ๋ยคุณภาพสูง ทั้งปุ๋ยเคมีและปุ๋ยอินทรีย์ที่เหมาะกับการปลูกข้าวและพืชเศรษฐกิจอื่น เมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกคัดสรรพันธุ์ดี มีอัตราการงอกสูง ช่วยให้สมาชิกได้ผลผลิตที่แข็งแรง และได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยสารปรับปรุงดินและยาปราบศัตรูพืช เพื่อให้เกษตรกรสามารถดูแลแปลงนาและพืชผลได้อย่างมีประสิทธิภาพเราคัดเลือกสินค้าที่ผ่านการรับรองมาตรฐาน เพื่อให้มั่นใจว่าสมาชิกจะได้รับผลิตภัณฑ์ที่ดี มีคุณภาพ และปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมสนับสนุนสินค้ากลุ่มแม่บ้าน สร้างรายได้ สร้างความเข้มแข็งให้ชุมชน นอกจากธุรกิจทางการเกษตรแล้ว สหกรณ์ยังสนับสนุน สินค้ากลุ่มแม่บ้าน ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากฝีมือคนในชุมชน เพื่อสร้างอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ และต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เติบโตอย่างยั่งยืนงานหัตถกรรมพื้นบ้าน เช่น ผ้าทอ กระเป๋าสาน และของใช้จากวัสดุธรรมชาติทุกการซื้อสินค้ากลุ่มแม่บ้าน ไม่เพียงแต่ได้ของดี มีคุณภาพ แต่ยังเป็นการสนับสนุนเกษตรกร และเสริมสร้างเศรษฐกิจให้กับคนในชุมชนอีกด้วย
เรามุ่งมั่นพัฒนาไม่เพียงแต่ภาคการเกษตร แต่ยังช่วยสร้างอาชีพเพิ่มรายได้และสนับสนุนคุณภาพชีวิตของสมาชิกและชุมชนให้ดียิ่งขึ้น เรามุ่งมั่นพัฒนาเกษตรกรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ใช่แค่วันนี้แต่เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน ขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรให้เข้ามาเป็นสมาชิกของสหกรณ์เพื่อร่วมกันสร้างอนาคตที่มั่นคง ยั่งยืน และแข็งแกร่งไปด้วยกัน ขอบคุณครับ